สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ แม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องนะคะ
น้อง จุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายของแม่กับพี่เฟิร์นคืออะไรคะ
เราอะไปทะเลกันบ่อยใช่ไหม
ใช่
แล้วเราอะใส่บิกินี่กันสองคนแล้วแม่อะเป็นวันพีซคนเดียว
อย่ากระซิบถ้าได้ยิน
แล้วเสร็จเขาก็เลยแบบว่า เอ้าทำไมฉันไม่ได้ two-piece แบบพวกเธออะจากนั้นมาก็เลยเป็นแรงผลักดันให้คุณแม่เนี่ยออกกำลังกาย จากตอนนั้นไซส์อะไรไซส์ L ใช่ไหม
โอ้ย เอ็กซ์แอลใช่
เอ็กซ์ แอลตอนนี้เป็น M แล้วจ้า
ใช
แรง
ไง
่
เนาะ
ความท้าทายในการออกกำลังกายในวัยแม่คือจริงๆด้วยเรื่องของอายุใช่ไหมอายุเยอะอย่างเงี้ยบางคนก็จะคิดว่าแบบออกไปออกกำลังกายมันจะเจ็บ
ใช่ ใช่
ใช่
นั่นเจ็บนี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องเริ่มจากการเริ่มก่อนเนอะแม่แม่เริ่มยังไง
ใช่ มันต้องอยู่ที่ใจก่อน
อืม
ถึงแม่แม่ก็มีโรคประจำตัวเพราะเราอายุเยอะแล้วใช่ปะแต่เราก็ต้องสู้
ใจรัก
ต้องใจรักคือใจรักมันมันมีทุกอย่างมันต้องเข้ามารวมในตัวเดียวกันแล้วว่า
อืม
อืม
สู้ทนแล้วก็พยายามสามอย่างเนี่ยคือตั้งใจให้ได้นะทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะแม่ก็ไม่ค่อยมีโรคอะไรแล้วแล้วก็ไม่อ้วนไขมันไม่ขึ้น
อืม อืม
สุขภาพดี
การออกกำลังกายเปลี่ยนแปลงเราในด้านไหนบ้างใช่ไหม
ใช่
ส่วนตัวแล้วคิดว่าแบบเปลี่ยนแปลงให้เราอ่ะมีระเบียบมากขึ้น
วินัย
ใช่
มีวินัยในการที่จะไปซ้อมอย่างที่เฟิร์นอย่างเงี้ยเฟิร์นมีแผนที่จะไปแบบไปวิ่งเจ็ดสิบโลอย่างเงี้
อืม
อืม
ยอย่างอาทิตย์หน้าก็ต้องไปซ้อมแหละอาจารย์เอ่อโค้ชอย่างเงี้ยก็จะให้ตารางมาว่าเราต้องวิ่งแบบนี้ weight แบบนี้นะเพราะว่าไม่งั้นนะเราก็จะเราก็จะแบบทำไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ใช่ไหม
สำหรับแม่เนี่ยแม่จัดระเบียบให้กับตัวเองคือเทบอกตัวเองขั้นแรกเลยห้าโมงครึ่งปุ๊บทานข้าวเย็นหกโมงครึ่งจบแล้วไม่ต้องกินอะไรแล้วเริ่มสตาร์ทออกกำลังกายที่บ้านเพราะว่าแม่เป็นคน
อืม
เอ่อเล่นออกกำลังกายในบ้าน
อืม
เราหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยเราออกกำลังกายไปเลยชั่วโมงทุกวันเวลาเนี้ยคือเป็นถือว่าเรายึดเป็นเวลาของเราเลย
อืม
จัดระเบียบตัวเองอะ
อืม
จัดวินัยให้ตัวเองตรงนี้ปั๊บอ่ะจบเลยไม่ทำอะไรไม่จับอะไรทั้งสิ้นออกกำลังกาย
ก็เปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเป็นคนที่มีวินัยมากยิ่งขึ้นมีระเบียบ
ถูก ทุกวัน
พวกเราออกกำลังกายกันสามคนไหม
อืม
ก็ก็ออกกำลังกายนะ
วิ่ง
ก็วิ่งเนอะไปวิ่ง
แล้วก็ ที่ไปบ้านแม่ก็ไปวิ่งขึ้นเขากัน
อ่
เออ
วิ่งพร้อมกันซา
า
แล้วก็จะเป็นแบบบางวันที่ขี่จักรยานกับซาร่า
ร่าก็ขี่จักรยาน ใช่
เพราะซาร่าเขาจะไม่ค่อยวิ่ง เป็นชอบปั่นจักรยานแทนแต่
ใช่ ชอบปั่นจักรยานใช่
อ่า
เฟิร์นกับแม่บางทีก็จะแบบ weight กันกระโดดเชือกกันอะไรอย่างเงี้ยห่น้าบ้าน
ใช
ก็ดีนะ
ใช่
ได้ออกกำลังกายด้วยกันแม่และน้องเป็นแรงบันดาลใจยังไงให้เฟิร์นใช่ไหมเฟิร์นว่าเป็นกำลังใจมากกว่า
ใช่
เป็นกำลังใจแบบแม่ก็จะไปเชียร์แบบไปเชียร์สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเส้นชัยแม่ก็แบบเอาขนมมาให้กินน้องก็เอาขนมมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาเราชนะเขาก็ดีใจด้วยเวลาเราแพ้เขาก็คอยปลอบใจไงก็แบบไม่มีซ้ำนะก็แม่จะบอกตลอดนะถ้า
ใช่
ดี เอ็น เอฟ ก็สนามหน้าก็เอาใหม่อะไรเงี้ยเราก็คอ่
ก็ใช
ใช่
ยแบบ support กันเรื่องกำลังใจด้วย
เป็นคนพาไปโรงพยาบาลด้วย
ใช่
เออใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่ล่าสุดก็เข้าโรงพยาบาลแม่กับน้องก็พาไปแรงบันดาลใจของแม่คืออะไร
แรงบันดาลใจของแม่ก็คือลูกเฟิร์นซาร่าเนาะเป็นแรงบันดาลใจของแม่ให้แม่มีความรู้สึกว่า
อืม
ขึ้นลุกขึ้นมาออกกำลังกายสู้กับชีวิต
ใช่
ให้ชีวิตมันยาวขึ้นยาวขึ้น
อืม
ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงหนึ่งอยู่ได้ยาวขึ้นไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
แม่แล้วตอนที่แบบเพิ่งจะเริ่มเหมือนแบบว่าเริ่มแบบวันแรกเลยยากไหมที่จะออกกำลังกาย
โอ้ย ยาก
ยากใช่ไหม
ยากเพราะว่าเพราะว่าจะบอกตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันโอ๊ย
เออเห็นไหมใช่ไหมจะบอกเออพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวอย่างลดความอ้วนอ่ะ
มันจะ เออ โอ๊ย
พรุ่งนี้ค่อยลดละกัน
อ๋อ
ใช่วันนี้
พรุ่งนี้ไปเรื่อย
ใช่ใช่แม่จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เฮ้ยแล้วถ้าถ้าทำไปแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยตรงนี้ปวดละปวดขาละปวด
ๆนะ อ่า
กลัว
เข่าละแบบโอ๊ยแล้วจะนอนได้ไหมอะไรอย่าง
อืม
อ
เงี้ยคือ
อืมื
ม
มันกลัวไปหมดเลยเสร็จแล้วพอ
อ่ะ
วันหนึ่งแม่บอกว่าเฮ้ยเราต้องเอาชนะ
เราต้องลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกายอ่ะมัน
ใช่ ใช่เราต้องเอาชนะแบบอะไรในตัวเราที่มันเป็นอะไรที่แบบไม่นะไม่ทำเธอไม่เธอจะต้องทำไม่ได้
ไอ้ดำไอ้ดำกับไอ้ขาวมันตีกันอยู่
เออประมาณนี้แบบฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้ปรากฏว่าถ้าฉันจะทำสักข้อหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรมั้ง
ไอ้ดำกับไอ้ขาว
เออมันมันก็ทำได้ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะเพศอะไรผู้หญิงผู้ชายถ้า
ใช่ใช่
ถ้าอยากทำมันก็ทำได้หมดอ่ะอืม
ใช่แม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะให้ออกมาเดินก้าวแรกเลยไม่ต้องไปเก้าสิบไม่ต้องไป
เริ่มจากเริ่มก่อน
ใช่เริ่มจากเริ่มต้นจะบอกตัวเองก่อนเลยลูกว่าเราต้องทำได้ไม่ต้องทำได้หนึ่งถึงสิบในวันแรกเอาแค่ข้อหนึ่งก่อน
ใช่
แม่มีแบบมีโกไหมว่าจะวิ่งได้แปดร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
แม่เหรอ คือเรา แม่ เฟิร์นรู้นิสัยแม่เนาะแม่เป็นคนแบบว่าไม่ได้รู้ตัวเองว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า
อืม อืม
อย่างก็แม่ก็งวดที่ล่าล่าสุดเนี่ยสิบเอ็ดโลแม่ก็บอกเฮ้ยเฟิร์นแม่จะไหวไหมวะ
เออ เออ
แต่ว่าคือแม่ก็ผ่านไปได้แล้วก็ไม่
นี
เออ
เหนื่อยแม่อะไรแม่ก็เลยไม่รู้จะพูด
่
ไปกับตัวเองว่าจะได้ตอนนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราไปอยู่จุดนั้นก่อน
อ่า
ทำให้เห็นดีกว่าอะ
ใช่เราอยู่จุดนั้นก่อนเราถึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เน้นไม่เน้นพูดเยอะ
จะทำ
เฮ้ย
เจ็บคอ
ไอ้ตัง
ประมาณนั้นแหละลูก
เออวิธีการเตรียมตัวยังไงก่อนไปวิ่งถ้าเฟิร์นนะเฟิร์นก็จะซ้อมไงก็จะมีตารางซ้อมของตัวเองแต่ของแม่อะเขาจะออกกำลังกายตาม
อืม
YouTube ทุกวันอยู่แล้วไงเขาก็จะแบบ
เออแม่มีอืม
ขาหรือทั้งตัวอะไรเงี้ยบางวันก็เป็นแขนบางวันก็เป็นตัวแล้วแต่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมีพื้นฐานทางด้านออกกำลังกายมาไปวิ่งมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้แบบ
ใช่ ใช่
เหนื่อยเท่าไหร่
ก็อย่างที่แม่บอกตอนแรกอ่ะคือเรามีวินัยของเราทุกวันหลังอาหารเย็นแล้วหกโมงครึ่งไปแล้วเนี่ย
เออ อืม อืม
ฉันขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งทุกวัน
อืมอืม
ออกกำลังกายไปดูโทรทัศน์ไปก็ได้มันอยู่ที่ในเนี้ยลูกมันอยู่ที่ข้าง
เออ เออ
คุยกับแฟน
ในเนี้ย
อยู่ที่ในเนี้ย
ใช่ไหม
อุ้ย
เออ อยู่ที่ข้างในใจเราลูก
อยู่ที่ใจอะค่ะ
มัน
ถ้ายังไม่เริ่มก็เริ่มพร้อมกันเลยนะคะ
เริ่มซะ
งั้นไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะว่าเรื่องอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ขอชุดหน่อยนะขอชุดเอ้ยเอ้ย
ได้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 
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปแปะ
ได้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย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 
ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยขาเล็กโอ้ขาเล็กอืม
โอ้โหโอ้โหโอ้ขาเล็กว่ะ